จะเข้าช่องเขาขาดนะครับ หันกลับมาสิแม่ โอเค ก็เป็นกล้วยไม้บ่ มันขึ้นนำต้นไม้หลายหลาย เป็นนำทางไป ออกมาอุดมสมบูรณ์ อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ถือว่าได้มาเที่ยวป่าดงพงไพรเนาะครับเนาะ ก็มีฮ่มไม้อยู่ดอกครับ ทั้งนี้ก็เป็นพื้นทนาว มันเพิ่งแล้งหว่างอาทิตย์หว่างหั้นครับ แต่อาทิตย์ก่อนก็สิฝนตก ชุ่มชื้นดีอยู่ดอก ถึงแล้ว อุทยานแห่งชาติทุ่งบัวสวรรค์ คือดอกกระเจียว ดอกกระเจียวแล้วนะครับ ทุ่งบัวสวรรค์ ดอกกระเจียว สวยงาม โทษนะครับ ทุ่งบัวสวรรค์ ชึบ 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 แม่มาเร็วๆ เออ โทษ เว้าผิด ไปสุดนู่น นู่นไหม นู่นเลย เนี่ย ไปนู่น อิหยัง โอ้ย มาถ่ายนี่ก่อน ครับผม อุทยานแห่งชาติไทรทอง
เซกา เซ
แม่ ซ้ำแดด แล้วแต่แม่ ไปหน่อยก็ได้มั้ย เนี่ยมองนี่ ทุ่งบัวสวรรค์
ถ้านั่งอย่างนี้แล้วเขาหันไปไม่เห็น
หืม
นั่งแล้วหันไปไม่เห็นแบบไม่เห็นดอกไม้
หันไปไหน
นั่งแล้วหันไปไม่เห็นดอกไม้ใช่ไหม
เห็นก็ยังทายไปเลยดิ บางหันก็ยังทายเลยดิแม่ ไม่ต้องถอยหลังไปดอก